ท้ายรถผมมีแบตอยู่นะ100 แอมป์ บอกรู้ไหนนำนี่รู้สึกเคยออกทีวีแล้วนะเนี่ย ครับไปออกช่อง7ครับออกช่อง7มาแล้วครับ หาได้ออกทีวี อะไรอยู่มา พร้อมไหมพร้อมไหม
ครับพี่ลงทะเบียนก่อนครับ เชิญพี่ส้มดีกว่าพี่ส้มลงมาลงทะเบียนให้พี่เอกด้วยสองคนครับผม
ไม่ลงหมดเลยลงหมดเลย
อ๋อเอาหมดทุกคนเลยเหรอ
ใช่
จำชื่อได้นะวันเกิดทุกคนครบนะ
ได้
โอเคแล้วเดี๋ยวคนนี้ลงให้ทีเดียวหมดเลย
ท้ายรถผมมีแบตอยู่นะ100 แอมป์ บอกรู้ไหนนำนี่รู้สึกเคยออกทีวีแล้วนะเนี่ย ครับไปออกช่อง7ครับออกช่อง7มาแล้วครับ หาได้ออกทีวี อะไรอยู่มา พร้อมไหมพร้อมไหม
ครับพี่ลงทะเบียนก่อนครับ เชิญพี่ส้มดีกว่าพี่ส้มลงมาลงทะเบียนให้พี่เอกด้วยสองคนครับผม
ไม่ลงหมดเลยลงหมดเลย
อ๋อเอาหมดทุกคนเลยเหรอ
ใช่
จำชื่อได้นะวันเกิดทุกคนครบนะ
ได้
โอเคแล้วเดี๋ยวคนนี้ลงให้ทีเดียวหมดเลย
ไปมาเลยตรงนี้เลยวะ ไอ้กุ้งอยู่ตรงนั้นแหละบอก เข้ามาข้างในอ่ะ เข้ามาข้างใน อย่างนั้นอ่ะ
ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ
ไปมาเลยตรงนี้เลยวะ ไอ้กุ้งอยู่ตรงนั้นแหละบอก เข้ามาข้างในอ่ะ เข้ามาข้างใน อย่างนั้นอ่ะ
ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอต้อนรับสมาชิกจากโซน รังสิต จากโซนรังสิตโอ้โหมา สมาชิก
เหยียบป้ายผมไหม ลงได้เปล่าเฉียงอย่างน้อยอ่ะ
เพื่อรับเสื้อ
รถจะเหยียบป้ายเล่นเกมผมไหม ตรงนั้นมันต่ำมันลงไม่ได้แล้วมั้ง
บอกแล้วต้องขยับโ
ไอ้แคมป์ แคมป์ให้เขาลงทางช่องที่มันสูงเลย เต้นดูที่มันสูงนี่เข้าเดิน ไอ้แคมป์ยืนก็พื้นสุดเลย ไปทางช่องที่มันเตี้ยๆเดี๋ยวเว้ย
เอาไปเลยครับวันนี้ที่จอดเราเหลือเฟือ
เชื่อ
นะครับที่กำลังจอดอยู่นี้เป็นสมาชิกจากกลุ่ม CK Lifestyle จากโซลังสิตครับ ซึ่งจะมาร่วมกิจกรรมกับทาง MitsuSiam ในวันนี้นะครับ อยู่กลุ่มไหนเราไม่ว่า แต่ใจเดียวกัน อุดมการณ์เหมือนกัน ก็ขอต้อนรับและยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกับทาง MitsuSiam ในวันนี้นะครับ รูปภาพกิจกรรมติดตามได้ทาง www.mitsusiam.com แล้วก็ทางหน้าเพจ Facebook นะครับ MitsuSiam ดูแลโดยแอดมินตัวใหญ่ สมาชิกทาง CK Lifestyle นะครับ มีของที่จะนำมาร่วมบริจาคไหมครับ การไหนมีของที่จะนำมาร่วมบริจาคเปิดเลยนะครับ เปิดตูดเลย เดี๋ยวเราจะมีสมาชิกไปช่วยยก
ถ้ามีของบริจาคให้มาตรงหน้าเต็นท์ดีกว่าไหม
เขาเอารถเข้ามาจอดแล้ว
ก็จอดเข้าตำแหน่งให้ก่อน แล้วก็เอาของบริจาคตามไป
โอเคครับ ท่านไหนที่มีของจะนำมาร่วมบริจาคกับเรานะครับ เปิดตูดรถของท่านได้เลย เปิดตูดไว้เลยนะครับ เปิดตูดรอเดี๋ยวเรา